สวัสดีครับต้าเหนิงสอนเทรดนะครับ ก็วันนี้เรามาลุยทองกันต่อนะครับ วันที่ สิบเก้า เดือนสามนะครับผม ก็เมื่อวาน จริงๆเมื่อวานมีจังหวะเข้าของพี่มินดิก้าค่อนข้างเยอะนะครับ เนี่ยสองช็อตนะครับผม แต่ว่าผมยังประสบการณ์ไม่ถึงนะครับ ก็แปะไว้ก่อน เดี๋ยวไว้คราวหน้า เก็บไว้ดูนะครับผม ส่วนเมื่อวานจังหวะเข้าที่ดีที่สุดจังหวะ Impulse นะครับ ก็คือช็อตนี้นะครับ หลังจากที่แท่ง Time Frame สามสิบ นาทีแท่งนี้นะครับ พักตัวนะครับ รวมถึง Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงก็ พักตัวเหมือนกันนะครับผม เบรกนี้ก็ Impulse ขึ้นไปนะครับ ส่วนเมื่อวานผมเป็นอะไรไม่รู้ เหมือนจะใจร้อนนะครับ โดนไปนะครับผม อยู่ดีก็ไปเข้าจังหวะเทรดที่ตัวเองไม่ได้ไม่ได้ ซ้อมมานะครับผม คือเคยเห็นผ่านๆนั่นแหละ แต่ว่า ยังไม่ได้ รู้เงื่อนไขครบนะครับในการเข้านะครับ เนี่ยมันเป็นจังหวะที่ผมไม่ได้ไม่ได้เคยคิดจะเข้าเลยก็คือหลังจากที่แท่ง สิบห้าทีแท่งนี้เบรกก็เข้าไป <laughs> ไม่รู้เข้าทำไม <sighs> เนี่ย stop loss ค่อนข้างไกลนะครับ แต่ว่าผมโดนไปประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ จุดนะ เนี่ย งงตัวเองเลย เนี่ยช็อตเนี้ย จริงๆไม่ควรเข้าเนี่ย ก็ บ่นตัวเองตั้งแต่เมื่อวานจนเช้าเนี้ยยังไม่เลิกบ่นเลย <laughs> เดี๋ยวค่อยมาตามคืนนะครับ ส่วนวันนี้ก็เรามาดู time frame day ก่อน เมื่อวานหลังจากที่ผมโดนผมก็ อืม ผมปิดจอเลยเพราะว่ามัน ผมไม่อยาก เตรียมเอาคืน รีบเอาคืนนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นการ overtrade เกินไปนะครับ ก็เลย พลาดช็อตนี้ไป มาดู time frame day กันครับ time frame day จบ bullish เต็มแท่งนะผม ตอนนี้ก็จ่อๆนะครับ สี่ชั่วโมงตอนนี้ก็ ออกข้างมาประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่แท่งนะครับผม อีกประมาณครึ่งชั่วโมงจบแท่ง time frame สี่ชั่วโมงนะครับ หนึ่งชั่วโมงก็ถ้าจบแท่งนี้ก็พักตัวนะครับ สามสิบนาทีพักตัว แต่จังหวะนี้ผมยังไม่เข้านะ เพราะว่า เขาเขียวมาแล้วห้าแท่งนะครับ ลากมาจากโซนล่างนะครับผม ก็อาจจะรอเขาแดงสักแท่งหนึ่งใน time frame สามสิบนาทีนะครับ แล้วค่อยหาจุดจุดเข้านะครับผม ตอนนี้ก็ปล่อยไปก่อน หรือถ้า time frame สี่ชั่วโมงจบแท่งนะครับ แล้ว time frame หนึ่งชั่วโมง มีแท่งแดงมาอย่างนี้ปุ๊บ ขึ้นไปทำ overlap ผมอาจจะหาจังหวะเข้านะ เพื่อลุ้นให้เขาลงมาตรงนี้นะครับ เพราะว่าซ้ายมือเขาขึ้นมาแบบ clean range นะครับผม ก็ เป็นแผนสำหรับทองครับ ตอนนี้ยังตีแนวรับแนวต้านไม่ได้นะครับ เพราะว่า เขายังไม่ได้ bearish สักแท่งเลยนะ ส่วน จี เจ เรามาดู time frame day ก่อนนะครับ time frame day ก็ จบ doji นะครับ มีไส้ยาวทางด้านบนนะครับ ไม่แน่อาจจะลงมา ทำไส้แล้วค่อยลากกลับขึ้นไป มาดู สี่ ชั่วโมงหน่อย time frame สี่ ชั่วโมงก็ โอ้ ทำไส้นะผม ถ้าจบแท่งนี้ก็ถือว่าสวยนะครับ แต่ถ้าเขาลงมา เล่นบริเวณเนี้ย ผมอาจจะหาจังหวะกลับตัวนะครับ เพื่อ ให้เขาวิ่งกลับขึ้นไปนะครับผม อืม จี เจ ผมยังไม่ทำอะไรนะ เพราะว่าตอนนี้ถ้าเราดูดีๆอ่ะเขายังอยู่ในกรอบ sideway นะครับ ก็เดี๋ยวรอเขา over ลง overlap ก่อนนะครับ ค่อยหาจังหวะเข้า สำหรับแผน จี เจ กับทองก็ประมาณนี้นะครับ เมื่อวานผมก็ ไม่น่าพลาด ตอนนี้ผมก็ซ้อมเทรดของพี่มินิก้าอยู่นะครับ ซึ่งโห ปวดหัวมาประมาณ สองสาม วันแล้ว เพราะว่า ใช้เวลาในการซ้อมค่อนข้างนานนะครับ คือผมแกะเขาของของพี่มินิก้าแค่เดือนเดียวอะ ใช้เวลาไปแบบ ขนาดวันละ ห้าถึงสิบ ชั่วโมงนะ ใช้สองวันอะได้แค่เดือนเดียว แต่ของอาจารย์อะ เอาจริงๆวันเดียวก็เสร็จแล้ว เพราะว่าของอาจารย์นะครับ ก็เหมือนก็ท่าเดิมๆแบบจังหวะเข้าเขาจะเป็นแบบเนี้ยประมาณเนี้ย พักตัวแล้วค่อยหาจังหวะ impulse ครับ แต่ของพี่มินิก้าคือแบบ โอ้โห ถือว่าเป็นเรื่องใหม่อ่ะ ผมก็เลยต้อง ค่อยๆไปนะครับ ปวดหัวมากตอนนี้ บางทีพี่แก เนี่ยเขียวมาหมดเนี่ย เนี่ยสามสิบนาทีแท่งนี้จบเขียวเข้า sell แล้ว แล้วก็ลง โอ้โห บางทีเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเข้าแล้วนะครับ เนี่ยแค่เห็นสามสิบนาทีแท่งเนี้ยเข้าแล้ว ผมก็เลยแบบ โอ้ นั่งปวดหัวอยู่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอให้พี่ๆทุกคนโชคดีในการเทรดแล้วก็ อย่าพลาดแบบผมนะครับผม ขอบคุณครับ